สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดู ปั๊มน้ำแบบโยกนะครับ ไม่ค่อยเห็นมีใช้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ตามพื้นที่ที่ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟฟ้านะครับ ตัวนี้อยู่ที่สวนทุ่งนานะครับ ก็ติดตั้งตั้งนานนะครับ ตั้งแต่ที่ยังไฟฟ้ายังไม่เข้านะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็น่าจะเคยเห็นนะครับ เป็นปั๊มแบบโยกนะครับ บางทีก็จะมีปั๊มน้ำตามหมู่บ้านนะครับ สมัยก่อนที่จะมีเป็น ปั๊มน้ำส่วนรวมนะครับ ก็จะเป็นแบบโยกแบบนี้นะครับ ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยใช้แล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็ใช้เป็น ปั๊มอัตโนมัติหรือว่าปั๊มพวกที่เป็นปั๊มที่ใช้ไฟฟ้าหรือไม่ก็ใช้โซลาร์เซลล์หมดแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังถือว่าใช้งานได้นะครับ ก็มีสนงสนิมนะครับ ตามสภาพการใช้งานครับตัวนี้เป็นยี่ห้อลัคกี้ครับ ข้างในจะเป็นเหมือนคล้ายๆสูบนะครับ สูบลมล้อรถพวกอะไรพวกนั้นนะครับ เป็นสูบ ตัวนี้จะเป็นที่กรอกน้ำนะครับ เวลาสมมติเราโยกแล้วน้ำมันไม่ขึ้นนะครับ ต้องกรอกน้ำตัวนี้ก่อนนะครับ กรอกน้ำตัวนี้ให้เต็มก่อนนะครับ ถึงจะโยกขึ้นได้นะครับ บางทีเขาเอาไปใช้งานต่อพ่วงกับ พวกปั๊มหอยโข่งนะครับ เอาไว้สำหรับล่อน้ำนะครับ ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วค่อยใช้ปั๊มหอยโข่งดูดน้ำอีกทีนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มสุญญากาศนะครับ ก็น่าจะดูดน้ำได้ลึกประมาณ น่าจะไม่เกินสิบเมตรนะครับ พวกท่อพวกอะไรข้อต่ออะไรต้องต้องไม่มีรอยรั่วนะครับ ต้องไม่มี ลมหรืออะไรช่องอากาศเข้านะครับ ตามจริงถ้าเราต่อปั๊มไฟฟ้าออกมานี่ก็ได้ครับ ต่อออกมา อีกทางหนึ่งนะครับ เราใช้ตัวนี้เป็นตัวล่อน้ำขึ้นมาก่อนนะ ใช้ได้เหมือนกันครับ ตัวนี้อาจจะเก่านะครับ ตัวนี้ต้องผูกขึ้นมาดันติดนะครับ ไม่งั้นน้ำจะออกข้างบนนะครับ เวลาโยกครับ น่าจะเลือกน้ำออกได้สองทางครับ น้ำออกทางนี้ก็ได้นะครับ จะมีตัวเกี่ยวครับ ถ้ามันสมบูรณ์นะครับ ถ้าเราเอาตัวนี้ลงปุ๊บน้ำจะออกฝั่งข้างบนครับ เราสามารถเอาสายยางมาต่อตรงนี้ได้นะครับ ข้างในจะเป็นเหมือนสูบนะครับ เหมือนสูบที่ใช้เติมลมจักรยาน เติมลมรถเข็นอะไรทั่วไปนะครับ เราจะลองโลก ยอลองโยกให้ดูนะครับ นี่ครับ น้ำก็จะออกมาครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ตามไร่ตามสวนครับ การโยกก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าโยกนานๆก็จะเหนื่อยอยู่ครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับ ปั๊มแบบนี้นะครับ ยี่ห้อลัคกี้ครับตัวนี้ มันก็จะมีที่เห็นใช้ทั่วไปก็มีลัคกี้แล้วก็ ยี่ห้ออะไรเหมือนมือลิงพวกอะไรพวกนั้นครับ มงกุฎหรือเปล่าครับน่าจะมี ตัวนี้เป็นปั๊มที่ ที่ทุ่งนานะครับ ที่ทุ่งนาของพ่อตานะครับ แกทำไว้ตั้งนานแล้วครับ ก็ยังใช้อยู่ครับ ทุกวันนี้ยังใช้อยู่ บางทีมานอนพักที่ไร่ที่นามามาทำนานะครับ ก็ยังใช้น้ำตัวนี้ครับในการล้างถ้วยล้างชามอาบน้ำนะครับ มีสนงสนิมนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้นะครับ ต่อไปนะครับ ในอนาคตก็คงจะต้องเอาปั๊มไฟฟ้ามาต่อนะครับ หรือไม่ก็ต้องเจาะบาดาลใหม่อีกที่หนึ่งนะครับ ถ่ายให้ดูครับ ถ่ายไว้ดูครับ เผื่อสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นนะครับ ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ แต่ก่อนตามหมู่บ้านนะครับ น่าจะมีครับ ตามหมู่บ้าน น่าจะมี น้ำประปานะครับ หรือว่าน้ำบาดาลเขาเรียกนะครับ น้ำบาดาล ที่เป็นปั๊มโยกแบบนี้นะครับ ราคาเท่าที่ดูนะครับ ก็ไม่แพงมากนะครับ ประมาณน่าจะไม่เกิน สองพัน ครับ ข้างในก็เป็นเหมือนก้านสูบครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ